สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มนะคะ วันนี้ก็ไป ตื่นแต่เช้าค่ะตีหกโมง ตีห้าครึ่ง แล้วก็ไป ซื้อผักหญ้านะคะ นี่ก็ไป ซื้อมะละกอค่ะ มีทั้งสุกทั้งดิบนะคะ มาบูชาข้าวพระ นะคะ ก็ ไปซื้อจาก wholesale ก็ราคาก็ย่อมเยานะคะ ไปช่วยพระซื้อมีแตงกวานะคะ มีแตงกวาเป็นกล่องๆ มีกระเทียมเนี่ยเห็นไหมเคยเห็นกระเทียมแบบนี้ไหมคะเนี่ยค่ะ เราใช้ได้เต็มที่เลยแกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ผักกาดขาว เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเลือกแบบ หัวแข็งๆนะคะ ถ้าหัวยุบๆอ่อนๆเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยสด <coughs> เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ นี่ค่ะ แครอทเรา ซื้อมาเป็นกระสอบเลยค่ะ เห็นไหมฮะกระสอบแบบนี้เลยค่ะ อู้ เท่าไหร่สิบกิโลค่ะ กระสอบหนึ่งสิบกิโล แล้วก็ดูเลยเห็ดสวยเห็ดสวยไหมคะ นะคะ เห็ดสวยค่ะ แล้วก็มีหอม ต้นหอมนี่เป็นลังเลยค่ะ นี่นะคะ สดๆกะหล่ำปี หัวใหญ่ๆก็เต็มเลยค่ะ มาเป็นกระสอบเหมือนกันนะคะ สวยดีผัก นี่ค่ะ มะละกอ อู้ดูสีสี สีนี่สวยไหมฮะเนี่ย ถ้าไปบูชาข้าวพระ หรือว่ากินมะละกอนะคะก็ดีกับสุขภาพนะคะ นะคะ อู้ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีพวก เอ่อดิวนะคะ อันนี้ก็ดิวก็เป็นพวกแกงอ่อม นะคะ มี ใบ โหระพา อุ้ยเดี๋ยวพระท่านจะ เอ่อ ถวายภัตตาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวดิฉันต้องไปแล้วค่ะ ดูเนี่ย อันนี้มีกล้วยหักมุกเป็นกล่องเลยค่ะ กล่องละสามสิบห้าปอนด์ก็สามสิบห้ากิโล โอเคค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> ดูบีทรูทสิฮะ สวยไหม เนี่ยนะคะ เนี่ยปั่น ลดความดันค่ะ โอเคนะคะ หอมเราก็ซื้อเป็นกระสอบเหมือนกันค่ะ นี่ตะไคร้ เราก็มาเป็นกล่องเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเราก็มาเป็นกล่อง เพราะอย่างเงี้ยเวลาซื้อ wholesale เนี่ยมันจะราคาถูก โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มต้องไปแล้วค่ะ เพราะจะมีการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะ ต้องไปร่วมบุญแล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกัน วันหลังค่ะ